ของการอีทำอะไรแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องหารือกันก่อนไม่ใช่ว่าแดงๆคนนี้อีทำคนนั้นอีทำเดี๋ยวมันจะไม่มีข้อตกลงกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อล่าสุดเนี่ยที่ภูเก็ตเขามีการหารือในการแก้ไขปัญหากรณีให้เช่าที่ดินของรัฐค่ะเพื่อจะสร้างโรงแรมขนาดใหญ่บริเวณหาดไม้ขาวที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ล้อมวงกันเลยนะคะเพื่อจะหารือในการแก้ปัญหากรณีให้เช่าที่ดินของรัฐเพื่อจะก่อสร้างโรงแรมขนาดใหญ่บริเวณหาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็มีการศึกษารวมถึงพิจารณาแนวทางในการแก้ไขปัญหาจัดทำแผนขั้นตอนระยะเวลาเสนอแนะแนวทางแล้วก็มาตรการในการแก้ไขรวมถึงประสานดำเนินการทางในระดับพื้นที่ด้วยค่ะ
แล้วก็เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาในระดับนโยบายแค่เร่งรัดการทำแล้วก็ติดตามผลการทำนะรายงานผลการทำอุปัญหาอุปสรรคและก็ข้อเสนอแนะต่ออนุกรรมการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐค่ะโดยการประชุมในวันนี้ค่ะเขาก็มีเป้าหมายเพื่อให้การแก้ไขปัญหากรณีให้ชาวที่ดินของรัฐเพื่อก่อสร้างโรงแรมขนาดใหญ่บริเวณหาดไม้ขาวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ
ใช่มันก็เป็นการศึกษาหาผลกระทบกันไปก่อนนะคะเผื่อถ้าเกิดมีการก่อสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องจะได้รับทราบเวลามีอะไรเกิดขึ้นมาก็จะได้ประสานทุกคนนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องก็คือเป็นการ เอส อี เอ นั่นเองนะคะ
อืม